แบบนี้มีสีน้ำเงินปะ
แกดึงไปดิดึงแว่นมา ดึงตรงๆ เออ โอ้ยโอ้ย
ช้างน้ำค่ะ
มันใส่แว่นแล้วน่ารักปะแก
โอ้โหนี่อ้วกเลยนะ
เออเออ
ชอบตอนฟลุกถามเลยมันมัน
เอาสิ
น่ารักเลย
เออนี่ดากหรืออะไรโคตรแข็งเลยอะ
พี่เรียนทำเหมือน
น่ารักสา อย่าไปอย่าไป ร้องไห้นะเห็นไหม
ร้องเลยร้องเลย
ถ้าสมมติอย่างนี้เป็นคำหยาบป่ะ เอ
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ
ไม่ค่อย
เอเชย
ไม่ค่อย
เอจอ
ทำหน้าเศร้ามากเลย
ว้าวไม่เกี่ยวเลย สบาย
ก็ไม่ได้
ฉันนั่งดีๆไม่เกี่ยวเลย
ปอ ก็เจ๊บอกไม่อยาก
ฉันบอกเอเตอร์ได้หยาบ
เอเตอร์
มันใช่เอเอเออะไรอย่างงี้
เอแค
คืออะไรอ่ะ
A B C บุ๊กกลับบ้านกลับบ้านนะ
A B C D E เหรอ
พูดไปเลยไหม
เอช่วยไง
เอเตอร์ไง
A B C D
E F
เออ F G G เตอร์เหรอ
A B
เอก็ A สิ เอเตอร์
ไม่ติดใจอะไร A B C นี่หาอะไรอ่ะ A B เหรอ
คล้ายๆแบบ เอมุกอะไรเงี้ย
เออ
เอแตงไทย เอแตงไทย เอหงหยก
ปุ๊กเผ็ดบ้าง
พี่ปุ๊กเข้าห้องน้ำ
ก็เจ๊บอกว่าไม่หยาบค่ะ
ก็มันไม่หยาบ
แต่แต่ก็รู้อ่ะ
แต่สายตายาบหยาบตอน คำไม่หยาบแต่สายตายาบไม่
สายตายาวคล้ายๆสายตายาวปะ
คล้ายกัน
ทำให้ฉัน
ต้องกลายเป็นคนที่สายตาสั้น ยาว
เอาเหรอ
เป็นไร
เพราะว่าฉันได้แค่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธอ
ไม่กล้ากัดกลัวติดปาก
ไม่เป็นไร
ไขมันติดปากเหรอ
ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพร่ามัวมามองฉัน
คนปากหรืออะไร
ห้อยเชียว ห้อยเชียว แต่เราจะมีอะไรดีมั้งเนี่ย
อ่ะแตงโมออกไปแตงโมได้งานเลย
อืม
ซูซูก็อายคนที่สี่ จำไม่ได้เหรอ ที่เขาให้แตงโมไปนั่งเป็นซูก็อายคนที่สี่
เห็นนางร้องเสียงสูงมาล่ะมีตายตาย
โอ้ยพี่เบลนานเกิน
ไม่มีกระดาษแล้ว
เรียกเร็ว
เอาก็เราก็ถ่ายไว้ก่อนก็ได้อะพี่แกจะพิมพ์มาให้ไง
มี มีกระดาษ
แกทำไมแกมีอะไรตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดูดูตัวเอง นี่อะไร
ไม่รู้เป็นคัน
สิว
นภัส
แม่ทำอย่างกับฉันมีขนคนเดียว
แต่ฉันก็แบบไม่ได้เยอะอย่างเธอนะเบาๆ
สุนันทา
เขาแค่ขนเบาๆ
ฉันชื่อนันทพล
เขาเรียกเขาเรียกว่าขนอ่อนนะพี่นั้นอื้อหือดำเชียว
แรง
ฉันก็อ่อน